ก็ขอเจริญพร ญาติโยม ที่มีปัญหา ในเรื่องของการ ดำรงชีวิต ได้ให้คติธรรมมา สิ่งละอันวันละน้อยก็ ยกเรื่องของ คู่สร้างคู่สม กับคู่เวรคู่กรรม <coughs> ก็เอาเรื่องคู่สร้างคู่สมก่อนแล้วกัน คู่สร้างคู่สมเนี่ยโยมถามว่า เขาเป็นกันยังไง คำว่าคู่สร้างคู่สมนี่ ถ้าดูตามลักษณะหรือ สิ่งที่ได้ศึกษามาก็ จะเป็นลักษณะที่ว่าไม่ค่อยทะเลาะเบาะแว้งกัน นะมีความเห็นเป็นอันเดียวกัน นะทำอะไรก็ทำด้วยกัน คิดอยากสร้างอะไรก็สร้างด้วยกัน อยากทำอะไรก็ทำด้วยกัน นะก็คือหมายถึงว่าถ้ารวยก็รวยด้วยกันรวยทั้งคู่เป็นคู่สร้างคู่สมและอีกอย่างก็จะชอบทำบุญทำทาน นะชอบทำบุญทำทานชอบให้ทาน แล้วก็จะเป็นผู้ที่ รักษาศีล ศีลห้าข้อนั่นแหละ รักษาศีล คือเป็นปกติของศีล ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่โกหก ไม่ดื่มสุรา ก็ห้าข้อ แล้วก็จะเป็นผู้ที่มีความเห็นถูกต้องตามทำนองกองธรรมคือเป็นสัมมาทิฏฐิ เป็นสัมมาทิฏฐิก็ยังความเจริญให้กับตนเอง ที่เป็นคู่สร้างคู่สม ก็เคยเห็นมาในความจริงก็ มีคนอยู่ที่บ้าน นะจากที่เขามีแค่กระต๊อบหลังหนึ่งกับรถอีแต๊กคันเดียว นะมีที่อยู่ประมาณสิบไร่ เขาก็ทำ ไร่นี่แหละแต่เขาก็ขยายไร่ออกไป จากสิบ ยี่สิบ สามสิบเป็นร้อย สองร้อยจนถึงสามร้อยไร่ จนมีรถไถมีรถหกล้อ นะมีรถปิกอัพ แล้วก็สร้างบ้านราคา สองล้านได้นะประมาณนั้น ก็นี่คือการ ที่เขามีคุณธรรม เรียกว่ามีศีลธรรมมีคุณธรรม พร้อมทั้งศีลพร้อมทั้งธรรมคุณธรรมก็คือเป็นคนที่ ช่วยเหลือคนอื่นบ้างเป็นบางครั้งนะแล้วก็เป็นคนที่ พูดจาดี ถูกกับคนในบ้านไม่ทะเลาะเบาะแว้งกับใคร นะคอยเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มีช่วยเหลือได้ก็จะช่วยเหลือไป อันนี้เป็นลักษณะของคนที่มีบุญ เกื้อหนุนกัน สองคนที่ได้มาเจอกันที่เป็นคู่สร้างคู่สมเนี่ย ก็คือทำอะไรก็ถูกต้องไปทุกอย่าง ไม่ว่าจะทำงาน หรือทำอะไรก็มีความเจริญทำไร่ทำนาก็เจริญ เป็นคู่สร้างคู่สมเกิดจากผลบุญเก่าเกื้อหนุนแล้วก็สร้างบุญใหม่ขึ้นมาอีก นะคือให้ทานอยู่เนืองนิด ถวายใส่บาตรพระสงฆ์อยู่ ทุกเช้า เจริญรักษาศีลบ้างไหว้พระสวดมนต์บ้างอะไรบ้างเนี่ย แผ่เมตตาบ้างอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลบ้าง อันนี้ก็จะเป็นบุญเกื้อหนุนไปอีกในภพชาติต่อไป ที่เป็นคู่สร้างคู่สมเมื่อเขาเป็นคู่สร้างคู่สมอย่างนี้เขาก็จะเป็นคู่สร้างคู่สมทุกชาติไป จะเป็นลักษณะอย่างนี้ก็คือจะไม่มีความเสียหายนะมีแต่การสร้างความ ดีให้กับ หมู่บ้านหรือในชุมชนนั้นๆไม่เดือดร้อน นะแล้วก็จะเป็นผู้ที่ปกติก็คือไม่มีความทุกข์ร้อนอะไรอาจจะมีบ้างทะเลาะเบาะแว้งกันธรรมดานิดๆหน่อยๆแต่ไม่ได้เสียหายนะ ทีนี้มาดูคู่เวรคู่กรรม คู่เวรคู่กรรมเนี่ยมัน <coughs> มันเกิดจากการไม่เคยอโหสิกรรมกันเกิดชาติไหนก็ไม่เคยอโหสิกรรมกัน ก็จองล้างจองผลาญกันตลอด อย่างสมมุติว่าชาตินี้ทำให้เจ็บใจไอ้นี่ก็ อีกคนหนึ่งก็จะ บอกว่าถ้ามีโอกาสแล้วกูจะเอาคืน ไอ้คำว่าจะเอาคืนนี่แหละคือความพยาบาท นะคำว่าเอาคืนนี่คือความพยาบาท คือความพยาบาท ก็จะทำให้ จะทำให้เวรให้กรรม ที่ไม่ได้อโหสิกรรมเนี่ยมันตามมานะตามมา ให้เราได้ชดใช้กันในชาตินี้ ไม่ว่าทำอะไรก็จะเป็นการแบบ ไม่ถูกอกถูกใจ ทำอะไรก็หวาดระแวงกัน ทำอะไรกันก็แบบไม่สนิทใจกัน ทำให้ส่งผลไปถึงหน้าที่การงาน ก็คือต่างคนต่างทำงานแล้วก็ไม่มีเงินเก็บอย่างเงี้ยถ้าทำไร่ทำนาก็เจ๊ง นะเพราะอะไรเพราะว่ามันไม่มีใจตั้งแต่ต้นละ มันมีแต่ความผูกโกรธความพยาบาทความอาฆาตแค้นกันอยู่ตลอดเวลา จึงทำให้ ผลพลอยได้ต่างๆเนี่ยเสียหายไปนี่อันนี้คู่เวรนะคู่เวรคู่กรรมนะ แต่ที่จริงแล้วถ้าเกิดจะแยกไปทางธรรมนี่เวรมันก็แปลอย่างหนึ่งกรรมก็แปลอย่างหนึ่งกรรมก็คือการกระทำ เกิดจากผลของการกระทำ เวรตัวนี้คือเป็นเป็นการผูกพยาบาทก็ได้หรือจะเป็นถ้าเวรตัวนี้ก็เป็นการเข้าเวรผลัดเปลี่ยนเวร หรืออะไรทำนองเนี้ย แต่ให้เป็นคู่เวรก็คือหมายถึงว่า อ่าเหมือนกับ คนทั่วไปที่ชอบด่ากันว่าเวรเอ้ยไอ้เวรเอ้ยอะไรทำนองเนี้ยมันก็เป็นเวรตัวเนี้ยที่ติดตาม นะเป็นเวรเกิดจาก วาจานะกรรมเป็นกรรมเวรนั่นแหละรวมกันแล้วก็คือเป็นกรรมเป็นเวรแต่ที่จริงเวรตัวนี้มันมาจากการเข้าเวรการผลัดเปลี่ยนเวร เวลาผลัดเปลี่ยนเวร นะผลัดเปลี่ยนและทำนองนี้แหละแต่เอามาเรียกรวมกันว่ากรรมเวร มันเป็นคำคล้องจอง แต่ที่จริงก็เกิดจากผลการกระทำก็คือกรรมนะ เมื่อมันส่งผลต่อหน้าที่การงานเสร็จปุ๊บ แล้วทีนี้ทำอะไรก็ไม่ได้ดี ทำอะไรก็ไม่สำเร็จ แต่ไม่ถึงกับเลิกลากันนะบางแต่บางคู่ก็เลิกกันแต่บางคู่ไม่เลิก เพราะว่าคู่กรรมคู่เวรมันผูกติดกันไว้อยู่กันจนแก่ตาย นะทุกข์ยากลำบากใจอยู่อย่างนั้นตลอดเวลาทำอะไรก็ไม่ถูกใจทำอะไรก็ไม่ไม่ดีใจทำอะไรก็ไม่ภูมิใจอย่างเงี้ย มันเหมือนกันอยู่ตลอดเวลานี่คือคู่วันเอ่อคู่กรรมคู่เวร นะขนาดว่าอย่างสมมติว่าเมียทำเป็น ผัวเนี่ยทำอะไรไม่เป็นสักอย่างแล้วทำอะไรก็ไม่เข้าตาเมีย ส่วนเวลาเมียไปพูดอะไรผัวก็เอะอะโวยวายตะคอกใส่ทะเลาะกันบ้างตบตีกันบ้างอยู่อย่างนั้นอะทำให้ไม่มีความสุขอยู่ตลอดเวลา นะเพราะว่ามันกรรมเก่ามันไม่ได้อโหสิกรรม เพราะฉะนั้นเหล่าท่านทั้งหลาย เมื่อเวลาเราคิดผิดพูดผิดหรือกระทำผิดต่อใครแล้วให้เรานึกถึงคำว่าอโหสิกรรม นะให้เรานึกถึงคำว่าอโหสิกรรมไว้ ตลอดเลยอโหสิอโหสิไม่ว่าเรื่องดีเรื่องอะไรขอขอให้อโหสิกรรมไว้ นะแล้วกรรมที่เป็นการกระทำที่มันไม่ดีนะมันจะไม่เกิดขึ้น มันก็จะตัดรอนออกไป ก็จะไม่มีกรรมมีเวรต่อกันเหมือนกับที่เราว่า ชาตินี้ข้าพเจ้าขอไม่ผูกเวรผูกกรรม ไม่ ไม่นำมาซึ่งกรรมขอให้ข้าพเจ้าตัดเวรตัดกรรมตั้งแต่ในชาตินี้อะไรทำนองนี้ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ดีขอให้เรานึกถึงว่า การไม่จองเวร เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวรนั่นแหละก็คือการมีความพยาบาทความอาฆาตแค้น ว่าหืม เกิดชาติไหนขอให้เป็นอย่างนี้อย่างนี้อะไรเงี้ยนี่คือการจองเวรการพยาบาทที่มุ่ง เอาสภาวะจิตเป็นที่ตั้งจิตนี่แหละตัวที่มันไม่ปล่อยวางแล้วมันทำให้ต่อภพต่อชาติเหมือนภวตัณหา นะภวตัณหามีตั้งแต่กามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาในธรรมจักร บทพระธรรมจักรที่เราสวดกัน ภวตัณหาก็คือการสร้างภพสร้างชาติต่อภพต่อชาติออกไปเรื่อยๆแต่ถ้าวิภวตัณหาก็คือการตัดภพตัดชาตินะ นะเอาเข้าใจง่ายๆนะส่วนกามตัณหาก็คืออารมณ์อยากใน อ่าคืออารมณ์อยากใน ในสิ่งที่น่ารักใคร่เรียกว่ากามตัณหาปรุงแต่งสวยงามอะไรทำนองนั้น นะคือพอไม่เป็น แล้วความอยากเนี่ยมันอยากไม่สิ้นสุดอยากมีเงินทองอยากมีนู่นมีนี่อยากมีเมียสวยๆอยากมีอะไรสารพัดอย่างขอให้มันอยากนั่นคือกามทั้งนั้นเลย เป็นกามทั้งนั้นแต่พวกเราไม่ได้เรียนรู้และไม่ได้ศึกษาในเรื่องของกามไม่ได้ศึกษาในเรื่องของการตัดภพตัดชาติ ในไม่ได้ศึกษาของเรื่องการต่อภพต่อชาติอย่างนี้มันก็จะ พัวพันกันอีลุงตุงนังไป ก่อกรรมทำเวรกันไปไม่รู้จบไม่รู้สิ้น ถึงมีการเวียนว่ายตายเกิดเพราะความพยาบาทผูกโกรธ นะซึ่งมันอยู่ในมลทินสิบสองประการ นะคือความโกรธความผูกโกรธความพยาบาทนี่แหละ นะอวดดีถือตัว อะไรล่ะแล้วก็ มัน อาตมาก็จำไม่ได้ละมันมีอยู่สิบสองประการนะพิมพ์เข้าไปใน Google อ่ะมันก็จะมีอยู่ มลทินสิบสองประการ มันจะมีบอกอยู่ สิ่งเหล่านี้เราต้องขัดเกลามันออกแล้วส่วนมากกิเลสตัวอย่างหยาบสามตัว นั่นก็คือความโลภ ความโกรธความหลง ความหลงเนี่ยมีทั้งความอิจฉาริษยาความสารพัดอย่างแหละ นะความหลงเนี่ยอันตรายที่สุดมันจะนำพาไปซึ่งความโกรธแล้วก็ความโลภ นะเพราะฉะนั้นหลงเนี่ยอันตรายมากที่สุดเอาง่ายๆญาติโยมทั้งหลาย คือเราต้องขัดเกลากิเลส กิเลสอย่างหยาบสามตัวนี้ออกก่อนเพราะความโกรธจะนำไปซึ่งนรก นำไปตกนรกความโลภนำไปเป็นเปรตนะอันนี้ให้เข้าใจง่ายๆความหลงนำไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานแล้วสัตว์เดรัจฉานกี่ภพกี่ชาติอะเพราะว่ามันอนุโมทนาบุญไม่เป็น ไปเกิดเป็นเปรตยังอนุโมทนาบุญได้ ยังสามารถกลับมาเกิดเป็นมนุษย์หรือไปเกิดเป็นเทวดาก็ได้ด้วยอำนาจแห่งบุญ เห็นเขาทำบุญว่าเอาเขาอุทิศบุญปั๊บเราก็อนุโมทนาสาธุกับเขาชื่อว่าปัตตานุโมทนามัย บุญสำเร็จด้วยการอนุโมทนาบุญ นะเราก็จะผันจากเปรตเนี่ยกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกครั้งหรือไปเกิดเป็นเทวดาก็ได้ นี่คืออำนาจแห่งบุญนะ เหมือนอย่างเปรตกาหลง วัดอัมพวัน พระเดชพระคุณหลวงพ่อจรัญ เปรตกาหลงนี่ก็เป็นผีที่ตายอยู่ในบ้านแต่หวงบ้าน ใครไปทำอะไรก็ไม่ได้จนหลวงพ่อจรัญเนี่ยท่านก็ได้ไปซื้อบ้านหลังนั้นมาทำกุฏิให้แม่ชีนะแล้วก็ให้แม่ชีเขียวนี่สอนปฏิบัติธรรมเปรตสอนปฏิบัติธรรมแม่กาหลงเนี่ยจนแม่กาหลงกลายเป็นเปรต ไอ้กลายเป็นเทวดาจากเปรตกลายเป็นเทวดา นะด้วยอำนาจแห่งบุญกรรมฐานที่ปฏิบัติเดิน จงกรมนั่งสมาธิเดินจงกรมนั่งสมาธิเนี่ยปฏิบัติธรรม นะปฏิบัติธรรม ประพฤติธรรมปฏิบัติธรรมนี่นะก็เป็นบุญเป็นกุศลขึ้นมาเปรตยังรู้เพราะเปรตเป็นโอปปาติกะ นะเป็นการผุดเกิด หลังจากตายจากคนก็ผุดเกิดเป็นผีเปรต นะเทวดานี่ก็เป็นโอปปาติกะนะเป็นผุดเกิดเหมือนกันแต่เทวดานี่เกิดขึ้นมาหนุ่มฟ้อหล่อเฟี้ยวเลย นะอายุประมาณยี่สิบปีแล้วก็ไม่แก่ด้วย รูปร่างอยู่อย่างนั้นจนกว่าจะหมดบุญนะ นะแสงเขาก็จะมัวหมองลงนั่นคือหมดบุญแต่ก็มีอายุยืนนานกว่ามนุษย์ นะอย่างเช่นชั้นนิมมารตีอย่างเงี้ยมีอายุแปดร้อยปีของมนุษย์เท่ากับหนึ่งวันหนึ่งคืนของเขา เนี่ยเป็นอย่างเงี้ย เราก็ต้องไม่ต้องไม่ไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดถ้าเราได้ไปเกิดอยู่บนเทวดา นะมันเป็นอย่างนั้นก็จะจนกว่าหมดบุญค่อยมาเกิดเป็นมนุษย์แล้วก็สร้างบุญไปสู่สุคติอันนี้พูดถึงสุคติสาม นะแต่ถ้าอบายภูมิสี่ก็คือนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานใครจะอยากไปล่ะถ้าไม่อยากไปก็ต้องสร้างคุณงามความดีให้เยอะๆนะสร้างทานศีลภาวนาไว้อย่าได้ไปทำบาปแม้เพียงน้อยนิดมันก็เป็นเหมือนเงาติดตามตัว เพราะฉะนั้น ในเรื่องของคู่วันคู่เวรคู่กรรมเนี่ยมันมันถ้าพูดแล้วมันอธิบาย ยาวมากไม่จบไม่สิ้นนะคู่เวรคู่กรรมเนี่ยสร้างกันมาไม่รู้กี่ภพกี่ชาติเพราะไม่ได้อโหสิกรรม เพราะฉะนั้นถ้าหากญาติโยมท่านใดได้ฟังคลิปนี้ก็ให้รู้จักการอโหสิกรรมนะไม่ว่ากระทำด้วยกายวาจาหรือใจกรรมเราเกิดขึ้นสามทางเท่านั้นคือทางกายทางวาจาแล้วก็ทางใจ ทางกายก็คือการไปฆ่าสัตว์ไปลักทรัพย์นี่แหละทางวาจาก็คือการพูดส่อเสียดเพ้อเจ้อคำหยาบ ต่างๆเหล่านี้แหละโกหกนี่แหละนี่ก็คือกรรมมันเกิดบาปมันเกิดนั่นเอง แล้วก็ ทางใจก็คิด เห็นผิดจากทำนองของธรรม แล้วก็คิด ประทุษร้ายเขาพยาบาทปองร้ายเขานี่แหละสิ่งเหล่านี้แหละมันเป็นกรรมทั้งนั้นเลย ใจก็ทำให้เป็นบาปได้บุญ ใจก็ทำให้เป็นบุญและเป็นบาปวาจาก็ทำให้เป็นบุญและเป็นบาปกายก็เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องประพฤติศีลห้าเพื่อที่จะหลุดพ้นจากการกระทำเหล่านั้นเราจะไม่ทำบาปถ้าเรารักษาศีลห้าได้เราจะไม่ทำบาป นะเหมือนดังพระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าสัพพปาปัสสะกาลนังการไม่ทำบาปทั้งปวงกกุศลสูปสัมปทาการทำกุศลให้ถึงพร้อม นะสัจจิตตปริโยทปนังการทำจิตของตนให้ขาวรอบ ขาวรอบจากกิเลสทั้งปวง นะอ่ะวันนี้ก็ เอาไว้แค่นี้ในเรื่องของคู่กรรมคู่เวรสิ่งละอันพันละน้อย นะถ้ามากเกินไปก็จะไม่มีใครดูใครชม อ่ะก็ขอท้ายที่สุดนี้ก็ขอ อำนาจขออ้างอิงคุณพระศรีรัตนตรัยและอำนาจแห่งบุญกุศลทั้งหมดทั้งมวล ที่ญาติโยมทุกคนทุกท่านที่มีวาสนามีบุญบารมีต่อกันได้มาฟังคลิปนี้ก็ขอให้ท่านทั้งหลายจงเป็นผู้มีสติปัญญา นะเฉลียวฉลาดในธรรมที่ควรรู้ในธรรมในธรรมที่ควรรู้ควรเห็น มี ความสุขความเจริญเจริญทาง หน้าที่การงานเจริญด้วยอายุวันนะสุขภระปฏิภาณธนสารสมบัติคิดหวังสิ่งใดอันเป็นไปโดยชอบ ประกอบไปด้วยธรรมแล้วไซขอสิ่งนั้นๆจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จด้วยกันทุกๆท่านทุกๆคนทุกๆประการเทอญเจริญพร